สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะ ก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกับ Mido Multifort Patrimony Chronograph นะครับ ใครที่คุ้นเคยกับเครื่องอัตโนมัติที่มาพ่วงฟังก์ชัน Chronograph หรือว่าฟังก์ชันจับเวลานะครับ ผมว่าในเครื่องประมาณเนี้ยเพื่อนๆต้องคุ้นหน้าคุ้นตาในหลายๆเรือนแน่ๆนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยก็มาอยู่ใน Mido นะครับ ใน Collection Multifort Patrimony นะครับ ก็คอนเซปต์ของเรือนนี้คือมาในรูปแบบของแนวคลาสสิกนะครับ ดึงความวินเทจ ดึงความ ร่วมสมัยนะครับ มาอยู่ในนาฬิกาเดรสทรงแบบวินเทจนะครับ ซึ่งเรือนนี้บอกเลยว่าค่อนข้างเด็ดในส่วนของตัวราคา คือแบบไม่คิดว่าจะมาในราคานี้ด้วยนะครับ น่าจะเกินนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมพาไปดูในสเปคกับราคาตัวเรือนอะไรต่างๆกันก่อนนะครับ ก็สเปคตัวเรือนเนี่ยมาใน case size เพียงแค่ สี่สิบสอง มิลเท่านั้นเอง อันนี้น่าสนใจ lug to lug มาเพียง สี่สิบเก้า มิลนะครับ ความหนาแน่นอนครับ เครื่องเบอร์นี้ระดับนี้หนาแน่นอน สิบห้า มิลเลยทีเดียว หูสายยังใช้เบอร์ ยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับ ซึ่งเรือนนี้น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่เพียงแค่ เก้าสิบห้า กรัมนะครับ พร้อมใส่ เรือนนี้จะมาพร้อมกับตัวเรือนที่เป็นสี rose gold นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดเข็มอะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นสี rose gold ทั้งหมด คือแวบแรกที่เห็นเนี่ยคือสัมผัสได้ถึงความ luxury ความหรูหรา ความเป็นนาฬิกาย้อนยุควินเทจ เหมือนนาฬิกาเก่าๆเรือนหนึ่งที่ที่ดูยังไงก็สวย ดูยังไงก็ไม่ตกรุ่น ดูยังไงก็น่าเก็บนะครับ เรือนนี้ก็จัดว่าเป็นนาฬิกาสเปคเทพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเรือนนี้ถ้าเราดูในสเปคตัวเครื่องเนี่ย เรือนนี้จะเดินเครื่องมาด้วย อี ที เอ เอ ศูนย์ ห้า เอช สาม หนึ่ง คือ base พื้นฐานของเขาก็คือ อี ที เอ Valjoux เจ็ดเจ็ดห้าสาม เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ นั่นแหละ ที่เราคุ้นเคยกันในแบรนด์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นั้นแบรนด์นี้นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในนาฬิกาแบรนด์สวิสนะครับ ราคาของเขาไม่ต้องพูดถึง ถ้าเดินเครื่องมาเครื่องนี้แล้ว แปดหมื่น up ทุกเรือนนะครับ ในราคาป้าย แต่เรือนนี้มาน่าสนใจนะครับ ป้ายของเขามาเพียง เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย นะครับ คือเป็นราคาป้ายยังไม่รวมส่วนลดนะครับ ใครที่กำลังเล็งนาฬิกาออโต้จับเวลาสักเรือนนึงนะครับ ใส่ยาวๆ ใส่ออกงานได้นะครับ เพราะว่าเรือนเนี้ยเป็นเรือนนึงที่น่าจะคุ้มๆสุดๆเลยนะครับ ก็จุดเด่นของเรือนนี้นะครับ ถ้าเราดูในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ย หน้าปัดเนี่ยเขาทำสีออกมาเป็นสีน้ำเงินแบบสวยมากนะครับ ตัดกับสี rose gold ของตัวชุดเข็มตัวเรือนต่างๆเนี่ย ผมว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเข้ากันมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเลขอาราบิกกับตัวหนังสือสีขาวทั้งหมดทั้งหน้าจอหน้าปัดเลยนะครับ แล้วก็ตัวขีดในส่วนของตัวแถบ tachymeter ก็ยังเป็นแบบแนวรางรถไฟโบราณที่แบบดูยังไงก็สวยนะครับ ดูยังไงก็คลาสสิกมากๆนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ยสองฝั่งเนี่ยฝั่งขวามือเนี่ยในวงวงขวามือเนี่ยจะเป็นการจับเวลา ซึ่งไอ้ตัวนี้จะขยับทุกครั้งต่อเมื่อไอ้เข็มจับเวลาเนี่ยมันหมุนครบหนึ่งรอบ เข็มจับเวลานะครับมันเดินครบหนึ่งรอบเมื่อไหร่นะครับวงขวามือจะขยับหนึ่งขีดส่วนไอ้วงซ้ายมือเนี่ยจะเป็นวงที่เราจะเรียกว่าเป็นเข็มวินาทีนะครับของเขาเนี่ยจะเดินอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้คือหลักการทำงานของเขานะครับซึ่งอันเนี้ย จะไม่อธิบายเยอะแล้วนะครับจะไม่ลงลึกให้นะ เราใช้กันเป็นอยู่แล้วนะครับส่วนฝาหลังของเรือนเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเว็บแรกที่ผมเห็นในเครื่องตัวนี้เนาะโดยเฉพาะในแบรนด์ Mido อ่ะ ถ้าเรายังจำได้เราดูในแฮมิลตันที่ผมเคยรีวิวไปหน้าแพนด้านะครับเขาจะปิดเครื่องมานะครับแต่เรือนเนี้ยเปิดฝาหลังมาโคตรสวย เห็นกลไกการทำงานของเครื่องที่มีความซับซ้อนสูงอ่ะมันเหมือนหลักหลายหลายแสนเลยนะครับถ้าเราถ้าเราดูแบบเฉพาะตัวเครื่องดูเฉพาะกลไกการทำงานเนี่ยมันเพลินมากๆนะครับแล้วมันดูดีจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดข้างในเนี่ยตัวขอบข้างในเนี่ยเขาก็ยังตีมาเป็น rose gold หมดนะครับฝาหลังก็ rose gold ทุกอย่าง rose gold หมดดูเนียนดูเพลินจริงๆดูสวยมาก ใครที่กำลังมองหาตัวเริ่มต้นนะครับกับ auto chronograph นะครับผมว่าเรือนเนี้ยเป็นเรือนหนึ่งที่ที่ดีนะดีดีมากๆนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการทำงานของทั้งหมดหรือว่าหน้าตาอะไรของเขาที่ผมอธิบายไปทั้งหมดละถ้าเราไปเจาะลึกกันเรื่องเครื่องนิดหนึ่งนะครับเครื่องตัวนี้ถ้าเราสังเกตดูนะครับถึงแม้ว่าเขาจะทำมาเป็นในระบบ auto chronograph ก็ตามนะครับแต่เรือนเนี้ยเครื่องเรือนนี้ก็ยังสำรองพลังงานสูงสุดได้หกสิบชั่วโมงอยู่นะครับกลไกการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างเนียนนะครับความถี่อยู่ที่ สองแปดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับอัตราการคลาดเคลื่อนเนี่ยค่อนข้างต่ำถ้าเพื่อนๆดูจากเครื่องทดสอบเนี่ยเพื่อนๆจะรู้ได้เลยว่ามันอัตราแบบต่อวันเนี่ยเพียงแค่หลักหน่วยเท่านั้นเองนะครับอันนี้ผมให้ดูในตำแหน่งเดียวนะครับหมายถึงว่าหน้าตรงอย่างเดียวนะจริงๆอ่ะการวัดแบบนี้มันต้องวัดในหลายมุมนะครับหงายบ้างตะแคงบ้างอะไรต่างๆซึ่งถ้าเกิดเราวัดในหลายๆมุมเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าเครื่องเนี่ยมันจะเฉลี่ยคลาดเคลื่อนที่ค่อนข้างแม่นยำ นะครับใครที่สนใจก็สามารถดูเป็นเครื่องนี้เป็นตัวเริ่มต้นได้นะครับ หน้าปัดเนี่ยบอกเลยนะครับสวยกระจกทำออกมาเป็นแบบ sapphire ที่ล้อรุ่นเก่ามานะครับ รวมถึง date pusher ที่อยู่ตำแหน่งซ้ายมือด้วยตามกลไกของเครื่อง อี ที เอ Valjoux จะมีในตำแหน่ง ซ้ายมือตรงนี้นะครับตัวนี้เขาก็จะมีในส่วนของตัวอุปกรณ์กดมาให้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปหาเองนะจะมาในกล่องนะครับ ส่วนตัวเม็ดต่างๆในด้านต่างๆเนี่ยก็ทำไว้แบบคลาสสิกหมดนะครับก็สามารถดึงเม็ดได้เลยไม่มีขึ้นเกลียวนะครับฝาหลังก็อย่างที่บอกเมื่อกี้สวยงามนะครับสายนะครับมาเป็นแบบ buckle แบบหัวเข็มขัดนะครับก็ไม่ใช่เป็นแบบบานพับแบบปีกผีเสื้อนะครับก็มาค่อนข้างดูเนียนตาดูสวยมากคือมันมาเป็นหัวเข็มขัดอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเรามองทั้งเรือนดูเผินๆอย่างเงี้ยมันดูสวยจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมาลองทาบให้ดูอย่างเรือนเนี้ยที่ผมบอกอ่ะคือมาเพียงแค่ size case size เนี่ยสี่สิบสองมิลอ่ะเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยโอ้โหคือแบบมันพอดีจัดจริงๆคือเวลามันวางบนข้อมือปุ๊บเนี่ยมันไม่รู้สึกถึงความหนักความหนาของตัวเรือนเลยนะครับแต่ว่ามันรู้สึกถึงความหรูหราอย่างเดียวมันรู้สึกถึงความสวยนะครับมันรู้สึกถึงความที่แบบอยากหยิบเรือนนี้มาใส่บ่อยๆมากๆนะครับเพราะว่าโหมันมันดูดีจริงๆนะครับแล้วก็ lug to lug ของเรือนเนี้ยมาเพียงสี่สิบเก้า ใครที่แขนเล็กยังใส่เรือนนี้โอเคผมบอกได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนแขนใครที่แบบรู้สึกว่าแขนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใหญ่กว่าปกติเนี่ยผมว่าสายที่เขาให้มาเนี่ยมันเหลือกินเลยนะครับยาวมากนะครับยาวมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ก็ feeling ของการใส่เรือนเนี่ยมันก็เป็นนาฬิกาใส่หนังทั่วไปนะครับอย่างของผมเนี่ยยังเหลืออีกสองรูนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆแขนเล็กกว่านี้นะเพื่อนๆก็ยังสามารถใส่ได้อยู่นะครับก็เหลือทั้งสองรูนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น feeling การใส่ของเรือนนี้นะครับ จัดว่าดีมากอะ คือแบบผมดูผ่านกล้องไปด้วยดูนาฬิกาตัวเองอยู่บนข้อมือไปด้วยเนี่ย ผมรู้สึกว่าเรือนนี้มันมันเด่นมากนะครับแล้วมันดูแบบ rose gold ที่ที่ดูไม่แก่ดูไม่เป็นผู้ใหญ่จนเกินไปอ่ะมันดูแบบ มันดูแบบใส่ไปการไปงานได้อ่ะมันดูแบบ luxury ด้วยนะครับแล้วมันดูแบบวินเทจโบราณอีกต่างหากแล้วก็ดูแบบยังไงอ่ะคือซื้อเรือนเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องการนาฬิกาใส่หนังอีกเลยอีกหลายสิบปีเลยนะครับผมบอกเลยเรือนนี้คือดีจริงๆนะครับ ก็ใครที่สนใจลองสอบถามได้นะ ก็ผมมีจำหน่ายรุ่นนี้นะเห็นตัวจริงแล้วผมถึงสั่งนะเรือนนี้บอกเลยไม่กล้าสั่งทำตามปกตามรูปจริงๆนะครับต้องเห็นก่อน ก็ใครที่กำลังตัดสินใจนาฬิกาเนี่ยไม่ว่าจะเห็นรูปจากไหนมานะผมแนะนำอย่างแรงๆเลยนะครับให้ชมคลิปรีวิวก่อน อาจจะเป็นช่องอื่นคลิปจากต่างประเทศก่อนนะครับหรือว่าอาจจะชมหลายๆคลิปหลายๆมุมจะได้เปรียบเทียบกันว่าเออภาพหน้าตามันเป็นยังไง ดูจากรูปเนี่ยบางทีดูไม่ได้เลยนะครับบางทีแบบเออดูสวยพอมาเห็นตัวจริงเฮ้ย มันไม่ใช่สีนี้เฮ้ยพอดูจากคลิปไม่สวยดูจากรูปไม่สวยแต่พอมาดูตัวจริงเอ้ยทำไมมัน มันดูสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตอนนี้เนาะผมว่า เราเข้าถึงนาฬิกาได้หลายๆแบบเลยนะครับตามคลิป YouTube นะครับ ก็ดูไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้แล้วล่ะนะครับจริงๆอ่ะไม่อยากพาไปดูเลยลูมิไบเรือนนี้ไม่ค่อยชอบนะครับหน้าปัดแบบเนี้ย คือมันไม่น่าทำมาด้วยซ้ำหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะทำมาเนี่ยก็อยากให้ทำมาแบบให้เยอะกว่านี้นิดนึงมันทำมาแบบ แบบจิ้มเดียวอ่ะนิดเดียวนะครับนิดเดียวอ่ะคือมาเฉพาะเข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีเท่านั้นเองนะครับคือทำมันน้อยไปหน่อยจริงๆไม่ต้องทำมาเลยดีกว่าแต่ก็ทำมานิดนึงนะมันก็ยังทำมาอีกนะครับก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ก็มีอ่ะนะก็ประมาณนี้นะ ใครที่สนใจนาฬิกาสายหนังระบบกลไกซับซ้อนออโต้ซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับก็แนะนำเรือนนี้เลยนะครับราคามาเพียงแค่แบบ เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย อย่างเงี้ยราคาป้ายอ่ะยังไม่รวมส่วนลดเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบโคตรคุ้มนะครับลองไปหาได้เลยในเครื่องเบอร์นี้นะไม่มีต่ำกว่านี้แล้วนะครับไม่มีต่ำกว่านี้แล้วนะครับหาไม่ได้หรอกนะครับหลักหมื่นต้นๆนะครับถ้าเกิดใครหาได้นะครับ auto chronograph นะครับแบรนด์สวิตนะ คืออันนี้คือเริ่มต้นนะครับบอกเลยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากไว้เนาะแล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ มีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามได้เหมือนเดิม คอมเมนต์สอบถาม หรือว่าจะ คิว อาร์ Code ท้ายคลิป หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ ก็ยังไงฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ